สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับและฝากกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มีของดีของเด็ดแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยดีกว่าครับ อาจจะมีราคานิดนะครับ พี่ดูองค์นี้ผมไปได้เก่ามาเลยนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ และเป็นสองหน้า
พ่อน้องไปไม่จะมีตังค์กูเติ้ลได้โทษตังค์
แล้วพี่ ดูความเก่าครับ รูปนี้เก่าแน่นอนครับ คือเก่าดูง่ายนะผมว่า แล้วพี่ดู เป็นรูปปู่ทิมวัดละหารไร่สองหน้านะครับ รูปนี้ขอ1,200ครับ เป็นรูปปู่ทิมนะครับ ต่อไปครับเป็นปั๊มซ้ำนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อหาครับ พี่ดูธรรมชาติรอยเก็บแต่งตะไบนะครับ แท้ดูง่ายนะพี่ และพี่ดูช่อด้านล่างครับ พี่บอกผมด้วยนะว่า องค์ที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ EP ที่เท่าไหร่นะครับบางทีผมลืมครับ องค์นี้ขอ 4,500 ครับ ปั๊มซ้ำนี้นะครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดพิมพ์กีบบัวนะครับ แล้วพี่ดูแท้ดูง่ายนะ แล้วเลี่ยมเก็บเดิมไม่มีรอยใช้เลยนะครับ พี่ดูเลี่ยมกรอบ เดิมเลยนะครับ พี่ดู แท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูดินนะครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นบัวรอบครับ พี่ดูคาบตะกันคาบหล่อครับดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูแท้ดูง่ายนะ พี่ดูคาบตะกันครับ พี่ดูความเก่าครับแล้วพี่ดูนะ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะครับตัวตอกขึ้นเป็นเกล็ดเลยนะพี่ดู ขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ นี่ ผมได้ตะกรุดมานะครับ เจ้าของก็บอกผมว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ แล้วพี่ดูมีรอยจานด้วยนะครับ เป็นในตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ พี่ดูครับเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะ เขาผูกติดไว้เลยนะพี่ และนี่ตะกรุดอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อจงเหมือนกันนะครับ ผมไม่อยากแกะเลยองค์นี้สั้นหน่อยนะครับ เอา อันนี้ผมขอ 1,200 พอครับ ตะกรุดนี้เป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ผมตั้งไว้นี่ เดี๋ยวตั้งไม่หมดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อขาปิ่นโตนะครับ เป็นปี000ไหนไม่รู้ครับ04ไหมครับเป็นบล็อกช้างป้องอะไรอ่ะเห็นเจ้าของก็บอกผมมานะ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูความคมดูธรรมชาติครับ ดูเสี้ยนที่ผิวครับ พี่ดูหูเรียนครับ แล้วพระคมนะครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ เป็นบล็อกช้างป้องนะครับ องค์นี้ขอ 1,700 ครับ เป็นบล็อกช้างป้องนะครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดนะครับ แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านดูความเก่าครับ ดูคราบตะกันนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อหา รอยเก็บตะไบเก่านะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดครับ แล้วพี่ดูคราบตะกันคราบความเก่าความแห้งครับ
ต้องเสียยังล่ะ ต้องคุณ
พี่ดูรอยเก็บตะไบครับ พี่ดูช่อรอยช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ สมมติถ้าพี่อย่าปิดพี่บอกผมด้วยนะองค์ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่และ EP ไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดครับ คือพระบ้านเตารีดพิมพ์ A อะไรนี่ผมว่า พอใช้ได้เลยนะครับ พี่ดูเก็บตะไบ คือพวกพี่ไม่ต้องกลัวผมคัดมานะผมไม่ได้เหมามานะครับ แล้วถ้าของไม่ดีหรือว่าผมไม่เอามาเลยนะครับ ผมคัดแต่ของดีๆมานะครับ แล้วพี่ดูแต่ละองค์แท้ดูง่ายนะ พี่ดูนะ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ นี่องค์นี้เสียดายนิดนึงนะพี่เป็นของหลวงพ่อจันทร์นะครับแต่พระเจ้าของเขาล้างมานะครับโคตรเสียดายเลยครับ แต่พี่ดูคราบตะกันอะไรยังอยู่นะครับ ล้างจนเสียพระเลยครับ รอยเขาล้างมานะครับพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ พี่ดูช่อรอยหล่อนะครับ แท้ดูง่ายนะพี่ดูพระบางนะครับ แล้วรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ เสียดายเขาล้างมานะครับ เป็นหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ แต่นั่นยังขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะครับรอยเขาล้างดูเม็ดเดือดครับ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่ทวด แล้วพี่ดูเหรียญนี้นะครับ พี่ดูความคมครับ อย่างนี้พี่ว่าดูง่ายไหม พระชาวบ้านนะครับ องค์นี้เขาบอกเขาไม่ได้แขวนไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วพี่ดูความคมดูเสี้ยนพี่จะเอาตำหนิตรงไหนครับ คมกิ๊บ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับอูเหรียญ รอยปิ้นเดิมนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับ พี่ดูตาท่านคม ตัวหนังสือเป็นแท่งสวยนะครับ องค์นี้ขอ 1,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือบล็อกวงเดือนนะพี่ บล็อกวงเดือนที่ตรงนี้นะครับจริงมันจะมีบล็อกวงเดือนที่ขีดใต้ขาท่านก็มีนะครับ แต่นี่เป็นบล็อกวงเดือนตรงนี้นะครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูความคมครับ พี่ดูรอยงัดใต้ฐานชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะครับ ทอจุด แล้วพี่ดูองค์นี้ limited นะ คือพระบ้านผู้พี่จะคือเจอแปลกๆเยอะครับ แล้วของผมคือผมคัดมาผมว่าพระที่แปลกๆเลยผมว่าแท้นับหนึ่งเลยนะ แล้วพี่ดูองค์นี้เสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูความคมครับ ดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ที่ร่องครับพี่เห็นไหม ดูฝุ่นจับครับ ที่แปลกพี่ดูตัวหนังสือครับ และนั้นขี้ปิ้นยังอยู่เลยครับ ที่ปั๊มที่กระแทกครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ พี่ผมอยากให้พวกพี่ดูเลย นำเสนอเลย องค์นี้แปลกนะครับ และเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินคือ เงินแท้เลยนะครับผมว่า แล้วพี่ดูมีน้ำหนักนะครับ แล้วองค์นี้โคตรสวยเลยพี่ แปลกนะผมว่า แล้วพี่ดูเนื้อเงินไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ พี่ดูเนื้อเงินเก่านะครับนี่ พี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งครับ แล้วดูความคมครับ เป็นเนื้อเงินนะพี่ แล้วพี่ดูตัวตัดด้านข้างครับ แล้วนี่ที่ด้านหลังพี่ดูเรียนก่อน รอยเจาะปิ้นเดิมๆมาเลยนะครับ แล้วพี่ดูผมท่านดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูความคมครับ พี่ดูตาท่านครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูความคมครับ พี่เคยเจอหรือเปล่า นี่ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูตัวหนังสือครับ แท้ดูง่ายนะพี่ ผมว่านะ พี่ดูผมท่านครับ ดูเสี้ยนวิ่ง แล้วเป็นเนื้อเงินเก่านะครับ องค์นี้และพระสวยนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ เดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกองค์ดีกว่า และก็เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญปู่ทวดองค์นี้น่าจะเป็นปี08นะ ไม่ใช่ปีหัวโต 2500 นะ องค์นี้เป็นปี08นะครับ พี่ดูความคมครับ พี่ดูเส้นผมดูเสี้ยนวิ่งครับ รอยปั๊มรอยกระแทกชัดเจนนะคีบปิ้น องค์นี้ขอ1,200ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้พี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ